พี่ครับพี่ได้แต้มเท่าไหร่ครับผมสำหรับทีมที่บอกพี่บอกว่ามันง่ายขนาดนี้ แต้มก็ประมาณนี้เลย หมื่นห้า ช้าก่อนสหายชเอมเราคือตัวนายในอนาคตพวกนายทั้งหลายที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะโอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับผมวันนี้ก็อยู่เกมเจ็ดบาปนะครับแน่นอนครับผมสงคราม Final Boss นะครับพี่น้องสามเกอนะก็นะครับผมเป็นกิจกรรม Final Boss ที่เราจะตีนะครับผมบอสนะครับเพื่อทำคะแนนนะครับแล้วก็เก็บคะแนนนะครับผมนะหรือว่าไต่อันดับเนี่ยเพื่อที่จะติด top ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะโอเค top ห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะครับสำหรับมือใหม่เนาะก็จะเป็นนะครับผมในในส่วนของรางวัลที่เราจะได้นั่นเองนะครับถ้าเราอยู่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะได้รางวัลที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับนะรองลงมาก็ สิบ สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ไต่อันดับลงไปนะครับนะโอเคส่วนเหรียญนะครับของ Final Boss เนี่ยก็จะมีเหรียญเงินเหรียญทองนะครับซึ่งก็สามารถที่จะแลกในร้านค้าได้เนาะก็เพื่อนๆก็พยายามที่จะเคลียร์เพื่อที่จะเอามาแลกกันเนาะโอเคก็จะมีเอ่อเจ้าตัวตาประทับนะครับผมนะแล้วก็สร้อยหินปลุกพลังนะครับแล้วก็ต่างๆนะครับก็อย่าลืมมาแลกให้ครบนะครับนะเพื่อที่จะพัฒนา ไอ ดี เราให้เก่งยิ่งขึ้นนั่นแหละเนาะโอเคนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำทีมในการทำคะแนนนะครับ Final Boss นะครับให้ติด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า เก้าพัน up แล้วก็ถึงหมื่นเลยเนาะโอเคไปทีมแรกกันเลยครับทีมแรกนะครับก็คือทีมไม่ระบุนะครับมีเฮลนะครับบุญฮิลนะครับแล้วก็เมอร์ลินนะครับตามด้วยนานาชินะครับนะการ์ดเนี่ยจะใส่เป็นการ์ดเทพครับผมแล้วก็อาหารจะกินเป็นเลือดตามด้วยปฏิญาณชี้ชะตาเนี่ยเราจะใส่เป็นสามอันนะครับก็คือไม่ใช้เบ็ดจบแปด turn แล้วก็ห้ามใช้ถ้าไม่ตายนะครับเคลียร์ด้วยไม่ใช้อาหารเราติ๊กออกนะครับผมนะเอาแค่สามอันพอนะครับอธิบายนิดนึงนะผมนะกิจกรรม Final Boss เนี่ยมันก็จะเก็บคะแนนนะครับผมตามกิจกรรมหรือว่า quest ที่ให้มานะครับใช้ skill ใช้ rank อะไรก็จะเพิ่มคะแนนตามนี้เลยนะส่วนบอสของ Final Boss รอบนี้นะครับวิธีของผมก็คือใช้การทำ damage นะครับเก็บร้อยแต้มนะครับการที่ทำ damage เกินแสนห้าก็จะได้หนึ่งร้อยแต้มเนาะโอเคนะครับส่วนภารกิจของ Final Boss รอบนี้ก็คือการที่เราโจมตีด้วยท่าได้เปรียบห้าครั้งนะครับแล้วก็ลดเกจท่าไม่ตายห้าจุดนะครับแล้วก็กำจัดศัตรูตัวสุดท้ายด้วยเผ่านางฟ้าได้ห้าร้อยแต้มแล้วก็เหลือพลังชีวิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะครับผมนะบวกอีกเจ็ดร้อยแต้มนะครับซึ่งก็คือทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ง่ายที่สุดที่เก็บคะแนน เก้าพัน up ได้ง่ายที่สุดผมแนะนำทีมง่ายที่สุดก่อนแล้วกันโอเคนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทีมที่อาจจะยากขึ้นมานิดนึงแต่จะได้คะแนนที่สูงกว่านะครับนะโอเคไปทีมนี้ก่อนเลยเริ่ม คือผมรู้สึกว่า Final Boss เนี่ยมันไม่ได้ตีนานแล้วนะใช่ไหมเนาะแล้วก็พอเห็นพี่น้องสามเกลอเนี่ยผมรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะ <laughs> ว่าตัวละครจะมีแบบสามตัวลงสนามร่วมกันเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมนะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าเราจะเก็บคะแนนจากการทำ damage แสนห้านะครับเพื่อปั๊มคะแนนหนึ่งร้อยแต้มใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็จะปั๊มคะแนนแบบนี้เลยนะครับก็คือทำ damage ไป ตีหมู่ของเฮลสองใบไปนะครับ เนาะแล้วก็ปิดการ์ดไปเลย ปึ๊บ อ่า ห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ แต้มครับผม ปึ๊บ อ่า เห็นไหม สามร้อย แต้ม เราก็จะปั๊มในส่วนตรงนี้ไปเนาะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะ สามร้อย แต้ม ร้อยห้าสิบ แต้มก็ว่าไปเนาะ อืม อ่ะ ทีนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย เราก็จะใช้การปาดหมู่ปั๊มไปเรื่อยๆแล้ว เราไม่มีอะไรมากแล้ว เราก็คือปั๊มเรื่อยๆแล้วครับ อ่ะ ปั๊มไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือต้องกะ damage ดีๆด้วยนะ พยายามอย่าให้มันตายนะครับ ย้ำว่านิดนึงนะ เราจะเก็บคะแนนจาก phase แรกเท่านั้น ถ้าเราไป phase ที่สองเนี่ย เราต้องพยายามปิดเกมเลย เพราะว่า phase ที่สองมันค่อนข้างยากนะครับ มันมีนัดตั้งท่าอะไรด้วย มันจะเก็บคะแนนยากนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะเก็บคะแนนในเฟสแรกเท่านั้นนะครับ สำหรับวิธีที่ผมเล่นนะ อ่ะ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมได้อีกสามร้อยแต้ม อ่ะ มาดูกัน หกร้อยแล้ว เห็นไหม โอเค เราสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าอย่าให้เกินแปด turn แล้วกัน เพราะว่ามันจะมีตรงส่วนที่ว่าห้ามเกินแปด turn อยู่นะ โอเค อ่า เราจะได้โจมตีท่าได้เปรียบ ห้า ครั้ง เรียบร้อย โอเค ขอบคุณครับ เก้าร้อยแต้ม สวย <coughs> แค่นี้เลย ง่ายไหม เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะ เพราะว่ามันไม่ตายอยู่แล้ว <laughs> มันไม่ตายอยู่แล้วนะ อืม ไม่ตายอยู่แล้ว โอเค เราทีนี้เราก็ปิดได้เลยนะ ปิดได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ขออีกสามร้อยแต้มนะครับ แล้วก็สี่ร้อยแต้ม เรียบร้อยครับผม แค่นี้เอง เออ แค่นี้เอง ง่ายไหม ดูง่ายเนาะ ดูง่ายใช่ไหม เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะบวก พันสามร้อย นะครับ คือถ้าเรา damage น้อยกว่านี้ เราก็เก็บเรื่อยๆได้นะ อืม เก็บเรื่อยๆได้นะครับ นี่ผมก็จะปิดละ ปึ๊บ ปาด ปุ๊บ แล้วก็ปาด พรึบ เรียบร้อยครับผม อีก หกร้อย แต้ม ง่ายไหม ไม่รู้จะง่ายไงแล้ว อ่า สังเกตมันก็จะบวก พันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ เนาะ มันจะบวกไปเรื่อยๆนั่นแหละ อืม แล้วเรายังเคลียร์การลดเกรด ห้า จุดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเก็บได้นะ เพราะว่าเราใส่นานาชิมาถูกไหม โอเค แล้วก็ปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลย อย่ารอช้า <coughs> ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือทีมแรกนะที่ผมแนะนำนะครับเป็นทีมที่ง่ายที่สุดเก็บแต้มง่ายที่สุดถามว่าพี่ครับพี่ได้แต้มเท่าไหร่ครับผมสำหรับทีมที่บอกพี่บอกว่ามันง่ายขนาดนี้แต้มก็ประมาณนี้เลย หมื่นห้า หมื่นห้าร้อยนะโอ้กลายเป็นว่านะครับทีมเนี่ยมัน <laughs> เป็นไงง่ายไหมเออนั่นแหละนะ เนี่ยทีมง่ายๆที่สามารถปั๊มแต้มได้เป็นหมื่นนะครับนะจริงๆน่าจะได้สักหมื่นหนึ่งด้วยซ้ำไปนะถ้าเพื่อนๆปั๊มแต้มดีๆนะครับนะ โอ้ง่ายง่ายง่ายจังวะ <laughs> ง่ายจังวะ จะตกใจมันง่ายเกินไปเปล่าวะอ่ะโอเคผมนะมาต่อในส่วนของทีมที่สองกันเลยนะครับทีมที่สองเนี่ยผมก็จะใช้นะครับในส่วนของในส่วนของทีมนางฟ้านั่นเองนะครับก็ลอกชาวบ้านเข้ามานะก็เล่นเหมือนเดิมเลย เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือปฏิปณิธานปณิธานชี้ตาก็เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็กินเลือดเหมือนเดิมนะครับก็อุปกรณ์ก็เลือดป้องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของเซตการ์ดก็จะเป็นเซตการ์ดในส่วนของเผ่านางฟ้าครับผมอ่ะ ไปดูกันว่าวิธีเล่นเป็นยังไงนะครับไปลุย โอเควิธีเล่นนะครับสำหรับเจ้าตัวเผ่านางฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ายุ่งยากนิดหนึ่งนะก็คือเราจะเก็บ damage จากการที่การที่ทำ skill หมู่นั่นแหละเนาะ หรือเราจะเก็บจากการเอ่อ Scenery ตั้งท่าขั้นสองก็ได้เพราะว่าตั้งท่าขั้นสองเนี่ยมันสามารถสวนทำ damage ได้หนึ่งร้อยแต้มเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ถ้าเพื่อนๆขึ้นอย่างนี้เนี่ยถือว่าโชคดีนะ อ่ะลองดูไป แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะลำบากตรงที่ว่าเราต้องนั่งหาการ์ดหาการ์ดลดเกรดด้วยนะครับ ช้าก่อนสหายชเอมเราคือตัวนายในอนาคตพวกนายทั้งหลายที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะถ้ารู้สึกว่าลดเกรดมันยากเกินไปให้ใส่ข้างหลังเป็นนานาชิเพราะว่าตัวเรานั้นได้ขึ้นไปถ่ายรูปที่หนึ่งมาแล้ว <laughs> ก็นะครับใส่นานาชิไปนะครับนะเอาล่ะไปล่ะถ้าหาการลดเกรดไม่ขึ้นนะครับเราก็จะอิฟหาย <laughs> ก็คือ quest เราจะไม่สำเร็จนั่นเองนะครับอ่ะลองดูเวลาสวนดูเห็นไหมมันจะสองแสนแปลว่าเราได้ร้อยแต้มทันทีนะครับเห็นไหม ร้อยแต้มทีละร้อยแต้มอ่าร้อยแต้มเหมือนกันนะครับ ปึ๊บร้อยแต้มขอร้อยแต้มก่อนเลย <laughs> อะไร ตีมาตีมาขอร้อยแต้ม <laughs> อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพยายามหาการลดเกรดเห็นไหมมันจะยากขึ้นมันจะยากขึ้นกว่าทีมเมื่อกี้ใช่ไหม ลดเกรดนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลด เกรดปุ๊บ ลดเกรดอีกแล้วก็ทำ damage เพื่อที่จะเก็บสักหนึ่งร้อยแต้ม อืม ปึ๊บลดเกรด ปึ๊บลดเกรด แล้วก็เก็บแต้มนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเห็นไหมได้มาอีกสองร้อยห้าสิบแต้ม ขออีกร้อยหนึ่งละกัน <laughs> แล้วก็ขออีก ขออีกร้อยหนึ่งละกัน ปั๊มเรื่อยๆแล้ว อะไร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  ขออีกร้อยหนึ่งละกัน โอ้สบาย <laughs> อ่ะโอเคนะ อันนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้การ์ดทิ้งไปนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้เราต้องหาการ์ดล้างและไม่งั้นเราจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเราไม่หาการ์ดล้างเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะ อาจจะ อาจจะไม่ใช้ skill ไม่ได้ แต่ทีมนางฟ้ามันจะมี mechanic เยอะนิดนึงนะ เอ้า อืม stun ไม่ดี โอเค โอ้โอ้โอ้ขอการ์ดโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เยอะไป โอเค อันนี้ phase ที่สามเราต้องปิดได้ละ อืม อันนี้เราต้องปิดแล้ว เอ่อ เรายังลดเกรดได้อยู่นะครับ เรายังลดเกรดได้อยู่ เพราะฉะนั้นลดเกรดไป ลดเกรดไปแล้วก็ Device Spark ไปเพื่อที่จะเก็บแต้มเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ Device Spark ไปเก็บแต้มเพิ่มอีกหน่อย โอเค เราต้องรีบปิดได้แล้วนะ ก็คือการที่เราจะต้องหาการ์ดลดเกรด แล้วก็ spam damage ไปเรื่อยแหละ นางฟ้ามันดีกว่าตรงไหนก็คือมันดีตรงที่ว่ามันจะทำ quest ได้ครบกว่าแค่นั้นเองนะครับ คือครบได้ทุกอันเลย นึกออกไหม อืม โอเค สวยอยู่ อ่ะ พันห้าละ โอเค พันห้า มีการ์ดล้าง ปึ๊บ ขออีกนิดละกัน โอ้ย แล้วก็ขออีกร้อยหนึ่ง โอเค พันห้า โอเค พันห้า พี่ว่าไง ทีนี้เผ่านางฟ้ามันจะเล่นได้ค่อนข้างไปได้ไกล ก็คือมันสามารถที่จะเขาเรียกนะ สตันดัตได้นะครับ เนาะ มันก็จะง่ายหน่อย อืม ก็ต่อยๆไป ปึ๊บ ลดเกรดไป โอเค ครบแล้ว โอเค เห็นไหม แต้มมันจะ สองพัน มันจะมากกว่าชาวบ้านนิดนึง ถูกไหม แล้วเราก็จะค่อนข้างถึกเอาเรื่องนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ <chuckles> แม้ว่าจะถึกก็จริงแต่ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะยกเว้นว่าอ๋อยังได้อยู่ เราล้างสตันดัตนะครับแล้วก็ อ่ะยังได้อยู่ เนี่ยมันจะเก็บได้อยู่เล็กๆน้อยๆนะ โอ้ไม่ได้สตันเลยนะเขาเรียกว่า ตัวแตกไปเลย <laughs> เออโอเค แล้วก็ปิด turn ต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าลดเกรดเรายังไม่ครบเลย เอาลดครบแล้วนี่หว่าขอโทษ โอเค เลือดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเนี่ย โอ้โห งานยากอยู่นะ ขอเลือดเลยครับ ดีไวส์สปักเคิล โอเค ประมาณนี้สำหรับนางฟ้านะแต่ว่าซาเรลเลือดจะถึงไหมเนี่ย โอ้ <laughs> นั่นแหละทีมนางฟ้ามันก็จะ ปั๊มแต้มได้นะค่อนข้างดีนะครับก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับสองทีมนะผมผมเชื่อว่าลองดูแล้วกันนะครับนะทีมนางฟ้าก็จะแบบบีบแต้มได้ค่อนข้างดีนิดนึงนะ อืม โอเค อยู่อันดับแปดคือโอ้โหคาไลท์เลยคาไลท์เลย <laughs> โอเคเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองดูนะก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับสองทีมที่แนะนำไปนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ